สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่โมแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำมาไม่ใช่แนะนำหรอกมาพูดถึงเรื่องล้อนะครับผมมีเพื่อนๆอ่ามีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่มาถามเรื่องล้อนะครับเรื่องล้อกับเฟรมเนาะในการเลือกซื้อนะครับนะ อ่าก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องของล้อกันก่อนนะครับของล้อล้อล้อโรลเลอร์เบลดก็มีหลายแบบนะครับมีหลายขนาดหลายแบบขึ้นไปเลยแต่ผมจะพูดสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่ที่ซื้อมาอ่าตามโรงงานปกติทั่วไปก็จะมีล้ออ่าขนาดประมาณหกสิบ อ่าหกสิบ มิลลิเมตร ขึ้นไปนะครับหกสิบมิลลิเมตร ขึ้นไปหกสิบมิลลิเมตร คือหกสิบมิลนะครับขึ้นไปแล้วก็ค่าความแข็งตามโรงงานก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าเจ็ด เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบห้าประมาณนี้นะครับแปดสิบ แปดสิบห้าหมายถึง A นะครับระดับความ A อ่าก่อนอื่นจะมาเข้าถึงระดับความ A ก่อนความค่า A ของมันคือยิ่ง ยิ่ง A สูงนะครับผมล้อเราจะยิ่งแข็งนะครับล้อเราจะยิ่งแข็งนะล้อจะยิ่งแข็งล้อแข็งดียังไงล้อแข็งคือดีสำหรับคนที่เขาเล่นสไลด์นะครับผมเล่นสไลด์พวกแข่งสไลด์จะเห็นเขาเล่นท่าสไลด์ฟืดไปพวกเนี้ยเขาจะใช้ล้อแข็งนะครับผมแต่ว่าล้อแข็งข้อเสียก็คือเรื่องแรงกระแทกเนาะแรงกระแทกเขาจะไม่ได้รับแรงกระแทกได้ไม่เยอะเหมือนล้อนิ่มล้อนิ่มจะได้รับแรงแรงรับแรงกระแทกเยอะได้ดีกว่าเออเออพูดติดติดขัดอยู่นั่นแหละ <laughs> ค่ะสำหรับแนะนำนะครับผม ระ ระดับมือใหม่เนาะคนที่หัดเล่น อ่า A อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ A จะพอดีนะครับผม ความนิ่มจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ A จะพอดีจะไม่นิ่มไปจะไม่แข็งไปมันก็จะแบบรับแรงกระแทกเวลาเราไปเล่นบนพื้นอะไรเงี้ย มันก็จะยึดเกาะดีนะครับผมระดับแปดประมาณ แปดสิบ A แปดสิบห้า A เนี่ยอย่าแข็งเกินไปถ้าแข็งเกินไปเดี๋ยวมันจะแบบ มันจะไม่เกาะพื้นนะครับถ้าแข็งเกินไปมันจะไม่เกาะพื้นเนาะเอาประมาณ แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบแปด อะไรพวกเนี้ยกำลังดีนะครับกำลังดีกำลังนิ่มๆดีผมปกติผมก็ใช้ที่ผมวิ่งตามลานสเก็ตผมก็ใช้ประมาณ แปดสิบ อ่า แปดสิบ A แต่ของผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลล้อล้อจะใหญ่หน่อยเกินมาตรฐานของชาวโลกหน่อย <laughs> แต่ว่า A ผมก็จะอยู่ที่นี่แหละ แปดสิบ แปดสิบห้า ไม่เกินนี้แต่ถ้าแข่งเป็นพวก speed หรือพวกอะไรเงี้ย อ่ารองเท้าที่เป็นเขาเป็นนักแข่งเขาก็จะแบบความหนาถ้าแบบไอ้ความ อะไรอะความแข็งของล้อถ้าประมาณ แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ เอ เงี้ยมันก็จะอ่าทำความเร็วได้ดีกว่าอ่าสำหรับพวกที่แข่งเขาแข่ง speed เนาะล้อก็ความความนิ่มของล้อความแข็งของล้อเขาก็อยู่ที่นี่แหละ แปดสิบ ห้า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ A มันจะทำความเร็วได้ดีกว่าเพราะว่าพื้นเขามันเรียบอยู่แล้วไงช่วงที่เขาแข่ง speed พื้นเขามันเรียบอยู่แล้วแต่สำหรับมือใหม่เราเอาจะไปวิ่งตามถนนคอนกรีตถนนลาดยางมะตอยถนนอ่าพื้นสเก็ตอะไรธรรมดาเราแนะนำเลยครับอยู่ที่นี่แหละแปดสิบ แปดสิบ A แปดสิบ A ก็ล้อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากเอาแค่ประมาณเจ็ดสิบแปดอ่าเจ็ดสิบแปด M แปดสิบ M อะไรแบบนี้ครับไม่ต้องล้อใหญ่มากเพราะว่าถ้าล้อใหญ่มากเกินไปเดี๋ยวมันทรงตัวยากอะไรยากการเล่นเราก็เริ่มจากล้อเล็กก่อน เริ่มจากล้อเล็กค่อยขึ้นไปล้อใหญ่ล้อล้อใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมการทรงตัวมันจะได้ไม่มีปัญหาถ้าถ้าเราไปเริ่มล้อใหญ่เลยหนึ่งแหละเรื่องข้อเท้าเราเรื่องอะไรเราเยอะแยะครับผมเราเริ่มจากล้อเล็กขึ้นไปล้อใหญ่ดีกว่า อันนี้คือคำแนะนำของของผมนะแต่คนอื่นไม่รู้แต่ว่าผมผมผมแนะนำแบบนี้อ่าเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเล่นผมก็เริ่มเล่นจากล้อเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดมิลเจ็ดสิบแปด เอ็ม เอ็ม นั่นแหละครับแล้วผมก็จากเจ็ดสิบแปดมาผมก็ไต่มาแปดสิบ แปดสิบมาเก้าสิบ เก้าสิบผมก็ขึ้นมาร้อย ร้อยผมก็ขึ้นมาร้อยสิบ ร้อยสิบผมก็ค่อยขึ้นมาร้อยยี่สิบห้าตอนนี้ผมอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้า อ่าแล้วผมอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้าแล้วผมจะกลับลงมาเล่นล้อเล็กก็อ่าเล่นได้มันก็ชินชินไปแล้วจะเล่นล้อขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ขนาดที่ผมถนัดอ่าขนาด A นะก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ A แปดสิบห้า A ขนาดนี้ยังไม่ถึงเก้า เก้าสิบเพราะว่ามันเก้าสิบสำหรับผมผมคิดว่ายังลื่นอยู่เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแบบแข่ง speed แข่งอะไรเนาะ เอางี้ผมจะสรุปให้สั้นๆง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่กำลังเลือกซื้อรองเท้าโรลเลอร์เบลดอยู่ ขนาดโรงงานที่เขาให้มาก็น่าจะพอดีนะครับล้อที่เขาให้มาที่โรงงานก็จะจะอยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ดสิบแปด เอ็ม เอ็ม อ่า อ่าและค่าความแข็งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ A อันเนี้ยกำลังดีนะครับผมสำหรับอ่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ล้ออยู่ที่แปดสิบอ่าเหมือนเหมือนอันนี้เหมือนอันนี้ เหมือนล้อนี้อ่าอยู่ที่ แปดสิบ เอ็ม เห็นไหม แปดสิบ เอ็ม เอ็ม แต่ว่าระดับความแข็งก็อยู่ที่ แปดสิบสอง เอ อันนี้คือล้อที่เขามาจากโรงงานที่เขาให้มามันก็ดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปซื้อเพิ่มซื้ออะไรเพิ่มหรือใครอยากแต่งสีสวยๆเพิ่มก็แบบนี้เลยอยากใส่ล้อไฟล้ออะไรเพิ่มก็ได้ก็แล้วแต่แต่สำหรับมือใหม่เราคนที่ซื้อรองเท้ามาจากโรงงานโมว่านะขนาดล้อก็ดีแล้ว ล้ออ่าความแข็งความอะไรก็ดีแล้วแต่ที่สำคัญเราต้องเลือกเป็นล้อ พี ยู นะครับผมล้อที่สร้างมาจาก พี ยู เนาะเนี่ยแบบเนี้ยเป็นล้อ พี ยู มันจะมันจะยึดเกาะพื้นได้ดีกว่าล้อพลาสติกนะล้อพลาสติกแข็งๆอ่ะอันนั้นไม่ดีถึงจะคว้ามันจะเอาขนาด A มาหลอกลวงเราก็ช่างอ่าเห็นได้ชัดตามที่แบบอ่าเขาลงขายแบบใน Shopee ใน Lazada ที่น้องๆไปซื้อกันมาคู่ละอ่าสี่ร้อยกว่าบาทที่เป็นล้อแข็งๆแบบแข็งโป๊กอะครับเหยียบแบบเราจะเหยียบจะดันไปเงี้ยมันก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดวิ่งไม่ค่อยไปผมเจอเยอะที่เด็กๆเขาเอามาเล่นที่ลานผมเนี่ย แล้วผมก็แนะนำเขาไม่ถูกเพราะว่าจะให้เขาไปซื้อล้อใหม่คือราคาล้อกับราคาโรลเลอร์เบลดที่เขาซื้อมามันก็พอๆกันเลยอะครับ อย่าเอาเอาง่ายๆคือคุณซื้อ รองเท้าที่เป็นล้อ พี ยู มาจบ อ่าซื้อมาฝึกเล่นอะไรจบเลยอ่าและทีนี้ ผมจะมาเข้าถึงเรื่องเฟรมเนาะว่าควรเลือกใช้เฟรมแบบไหน เอาละครับต่อไปก็จะมาเข้าถึงเรื่องของเฟรมนะครับเฟรมเฟรมนี่เลยนี่อันนี้เขาเรียกเฟรมนะครับ เฟรมมันก็จะมีหลายแบบนะครับแต่ที่เห็นบ่อยๆที่ที่ไทยเรานำมาขายก็จะเป็นเฟรมที่มันแบบติดกันแบบนี้เลย อ่าเฟรมแบบนี้เลยแล้วก็เป็นเฟรมแบบนี้ เฟรมแบบนี้คือจะแยกกันนะครับอันนี้คือผมหมุนให้มันติดกันไว้ปกติมันจะแยกกันเป็นสองชิ้นเนาะแบบนี้เนาะเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่ไม่ได้ยึดติดกันแบบนี้อ่า ให้เลือกแบบไหนดี ตามที่ผมบอกนะครับเฟรมแบบนี้จะดีกว่านะครับผมเรื่องความแข็งแรงความทนทานเรื่องการอ่าล้อนะครับผมมันจะไม่หนีบล้อนะครับผมมันจะไม่หนีบล้อเพราะมันจะมีความแข็งแรงของมันอยู่แล้วแต่ถ้าแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราหมุนแน่นไปมันจะหนีบล้อนะครับแล้วล้อเราจะไม่หมุนอ่าพอมันหนีบล้อปุ๊บล้อเราจะไม่หมุนไม่หมุนแล้วมันต้องใช้การหมุนเข้าสองด้านและถ้าการหมุนเข้าหมุนน็อตเข้าอย่างเงี้ยเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวผมหมุนอันนี้ออกให้ดู อ่ามันจะทำให้รูตรงเนี้ยบานออกนะครับผม เวลาเราหมุนเข้าแน่นๆแล้วอันนี้จะบานออกแล้วมันจะดึงมันจะดึงเข้าดึงออกตรงนี้ไม่ได้นะครับผมมันจะแข็งแล้วมันจะติดอันนี้คือพบบ่อยมากปัญหา ซึ่งการเลือกเลือกรองเท้าที่มีเฟรมที่ดีอ่ะสำคัญนะครับผมมันจะใช้ได้ยาวนานมากจะไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมดังนั้นเรื่องเฟรมเนี่ยผมบอกเลยว่าเฟรมแบบนี้ที่มันติดกันแบบเนี้ย จะดีกว่าเฟรมแยกนะครับผมดีกว่ามากเลยด้วยซ้ำอ่ะอันที่จริงอ่ะดีกว่า ดังนั้นตอนที่เราไปซื้อรองเท้าเราต้องดูด้วยว่าเออหนึ่งแหละดูเฟรม เฟรมเป็นแบบไหนแบบแยกกันหรือเป็นแบบแบบนี้แบบรวมกันต่อกันแบบนี้หรือเปล่าหรือมันแยกกันเป็นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นมันมีหมดนะครับผมให้เราเลือกดูด้วยว่าเราจะเลือกเฟรมแบบไหนให้ผมแนะนำให้เลือกเฟรมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ล้อเลือกล้อแบบไหนล้อเลือกล้อ พี ยู นะครับผมจำง่ายๆเลยล้อ พี ยู แล้วก็ ขนาดเราจะดูยังไง นี่นะครับผมมันจะเขียนติดที่ล้อเลยว่าล้อขนาดเท่าไหนเท่าไหนขนาดกี่ M กี่ M ขนาดกี่ A กี่ A เฟรมเหมือนกันครับก็จะเขียนติดที่เฟรมบอกว่าเฟรมนี้รับขนาดล้อได้กี่ mm อ่าเพราะว่าเฟรมมันจะไม่นับ A นะครับผมเฟรมมันจะนับขนาดของมิลนะครับว่าอ่าเฟรมนี้สามารถใส่ล้อขนาดเท่านี้เท่านี้ได้สามารถใส่ล้อขนาดเท่านี้เท่านี้ได้มันจะเขียนรายละเอียดบอกบนเฟรมของเราเลยนะครับผม อ่าจะมีจะมีรายละเอียดบอกบนเฟรมแล้วก็บนล้อเลยสำหรับอ่ารองเท้าที่แบบเขาผลิตมาที่เป็นเป็นมาตรฐานเนาะอ่ามันจะบอกเลยดังนั้นสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับผมการเลือกล้อ เลือกเฟรมอ่าเลือกล้อเลือกรองเท้าเลยเอาง่ายๆให้เลือก ดูขนาด M นะครับผมอ่าเลือกเฟรมเฟรมให้ดูขนาด M ว่าเฟรมตรงนี้สามารถใส่ได้ถึงกี่ mm กี่มิลนั่นแหละ สามารถใส่ได้กี่มิลนะครับ การเลือกเฟรม ส่วนล้อเราเลือกล้อที่เป็น พี ยู แล้วก็ดูขนาด A ว่า A สูงไหมหรือ A ต่ำ ถ้า A ต่ำ ขอโทษครับ <laughs> เลยถ้า A ต่ำมันก็จะนิ่ม อ่ารองรับแรงกระแทกได้ดี อ่า นิ่มล้อนิ่มรองรับแรงกระแทกได้ดี แต่ทำความเร็วอาจจะได้ไม่ไม่เร็วมากเท่าล้อแข็ง ล้อแข็งทำความเร็วได้ดี แต่รับแรงกระแทกได้ไม่ค่อยดี เวลาเจอหินเจออะไรล้อแข็งก็จะมีปัญหาหน่อย มีมันอาจจะกระทบกระเทือนเข่าข้อเท้าอะไรเราเนี่ยเพราะว่ามันรับฝ่าอ่ารับแรงสั่นสะเทือนไม่ดีเท่าล้อนิ่มนะครับผม ให้เลือกแบบนี้ให้ดูว่าขนาด A เท่าไหร่ แนะนำย้ำนะครับ ย้ำขอย้ำแนะนำสำหรับมือใหม่ ให้ใช้ล้อประมาณ เจ็ดสิบแปด A แปดสิบ A ไม่ก็ห้ามเกิน แปดสิบห้า A มันจะจับพื้นได้ค่อนข้างดี แต่ใครที่เล่นมือโปรไปแล้วก็สามารถ เลือกว่าเราอะถนัดขนาดล้อกี่ M แล้วก็ความแข็งกี่ A เราจะรู้เองนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นนานอ่ะเราจะรู้เองประสบการณ์มันจะสอนเราเองนะครับ แต่สำหรับนี่ผมมาบอกสำหรับน้องๆมือใหม่เนาะว่าควรเลือกยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้นะ เพราะว่าบอกรายละเอียดไปหมดแล้ว ว่าขนาดล้อเท่าไหร่เท่าไหร่ ความแข็งเท่าไหร่เท่าไหร่เฟรมควรเลือกแบบไหนแบบไหนจะดีแบบไหนแบบไหนไม่ดี รองเท้าที่ซื้อในเน็ตหรือซื้อในลาซาดงลาซาด้าก็ให้เลือกเป็นล้อ พี ยู ห้ามเลือกเป็นล้อ พี วี ซี เด็ดขาด ย้ำว่าห้ามเลือกเป็นล้อ พี วี ซี เด็ดขาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่โมก็มีเรื่องดีๆมาบอกน้องๆแค่นี้ ก็ขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีนะ บ๊ายบาย